สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาถ่ายคลิปกีฬานันทนาการค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง การวิ่งเพื่อสุขภาพ
เส้นทางแห่งฝันยาวไกล เส้นทางที่รักรถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่
ออกกีฬาวิ่งตะขาบไป
นโปะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากนโปะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สาม กีฬาชักเกยอร์ไป
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝัน